สวัสดียามบ่ายครับ นี่ครับ อัปเดตล่าสุดในวันนี้ เลี้ยงกบในนาข้าวนี่ครับ นี่ครับอยู่เหนียวประมาณ10,000 กว่าตัวครับ ทดลองปีแรกครับ2 เดือนผ่านไป นี่ครับนี่ขนาดกบประมาณเดือนหนึ่งครับนี่เดือนหนึ่ง เดือนกว่าๆนิดนึง นี่ครับ ข้างๆขึ้นปลาเข่าครับ ก็เอาไม้มากาดเพื่อให้มันลบซ่อนโต กันนก เดี๋ยวผ้ายางครับเบื้องในแป๊บนึงครับ อัปเดตล่าสุดโอ้มันกินกัน นี่ครับกินกับปล่อยกันไปครับตามธรรมชาติของมัน ว่ากันบ่ได้ นี่ครับ หลบก่อนหลบก่อน เดินก่อน นี่ครับ มาดูครับ บรรยากาศสดๆณวันนี้ นี่ครับ อันนี้ปลาผักบุ้งกับปลาเขาครับ สังเกตบ้างครับเขาสีงาม งามกว่าทุกที่ ที่ไม่มีกบ นี่ครับ ตรงนี้คือวบ อันนี้ปลูกพร้อมกันครับนี่สังเกตเบื้องไงครับ อันนี้ก็ล้อมนะครับ ล้อมผาอะไรเป็นแบบนี้ นี่ฮะ แตกต่างไหมครับ อันนี้ก็หน้าเขาครับ หลักเลี้ยงปลานี่ครับปลา ปล่อยปลา 2-3 หมื่นตัว กบอีก กบก็มีนะครับของฟังก็มีปลาตามธรรมศาสตร์ของมัน นี่ฮะ อันนี้เป็นโคกอันนี้เป็นน้ำเป็นไหนเป็นน้ำซ้ายอันนี้เป็นน้ำตรงกลางคือเป็นโคก เอาแป้นปีกมาไว้ให้มันง่อยครับ ข้างล่างลบซ่อนตัว นี่ครับ มันมีหน่อยมีไง อาหารกับอาหาร กบทั่วไปครับหรืออาหารบรุกก็ได้ ขาดบ่ได้ขึ้นนี่ครับไฟโซลาร์เซลล์ เป็นไฟล่อแมลง นี่ครับ สำหรับล่อแมลง แล้วก็ นี่อีกบ่อหนึ่งครับ อันนี้คือบ่อปลา เลี้ยงปลาในนาข้าว นี่ครับ นี่เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งเบิ้งครับเบิ้งครับนี่ เบิ้งครับหลายสำใดครับ นี่ อันนี้ครบมาถึงเดือนครับนี่ ยังมาถึงเดือน จากลูกฮวกนะฮะ นี่ครับจากลูกออส100 กิโล นี่ปลาเขาครับ สังเกตเบิ้งครับเขาสีงามเป็นปกติ นี่ฮะ จะงามเป็นปกติ อันนี้ก็หมื่นโตครับ เอามา100 โลประมาณ5-6 หมื่นโต แบ่งมานี่ประมาณครึ่งหนึ่งก็ประมาณ 20,000 โตขายไปแล้วล่ะครับ ขายทุนขึ้นแล้ว ทีนี้ก็เหลือประมาณ ตีไป10,000ครับเวลากลมๆตีประมาณ10,000 10,000ก็ลอกที่ได้เล่นครับ10,000ขายตัวละ10 บาท เป็นเงินจากบาทครับพี่น้อง ที่เหลือ ลงทุนไปประมาณ20,000 10,000 20,000 บาท กบ200 โล เนี่ยเดี๋ยวพายเบิ่งบอลหนึ่งครับ เพิ่งทดลองปีแรกครับยังบ่ฮู้ดอกว่า ผลสรุปออกมาเป็นจั่งใดณตอนนี้ฮู้แต่ว่า คืนทุนแล้วครับ อีก2 เดือน3 เดือนหลังปีใหม่ก็ คาดว่า จะเหลือ อย่างน้อยละ20,000 โต ยังบ่ได้ นี่ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อนี่ครับ สักครู่ วันนี้ฝนตกครับมื้อนี้ชื้นแฉะนิดนึง ฝนตก เดี๋ยวพาไปเบิ่งครับ อันนี้ก็มีนะครับกบครับอยู่นี่ก็มี อยู่นี่ก็มีคือกัน เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องนี้ แป๊บนึง นี่ครับให้มันลบสันโตใส่กระเบื้อง นี่ครับ ไฟโซลาร์เซลล์ นี่ครับ มาเบิ่งนี่ครับ มาเบิ่งนี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ เป็นไดพี่น้อง อันนี้ครบเดือนหนึ่ง อันนี้ยังบ่ถึงเดือน นี่ยังบ่ถึงเดือน ไปลองให้อาหารให้เบิ่งครับ อาหารให้เบิ่งครับ นี่ อาหารเม็ด คนครับ เดี๋ยวเวลาอาหารกบครับ นี่รุ่นน้อย ต้องรุ่นใหญ่ครับ รุ่นใหญ่ รุ่นใหญ่ นี่ครับ นี่ครับ เป็นการทดลองปีแรกครับ เลี้ยงกบในนาข้าว นี่อยู่ป่าเขาก็มีครับนี่ อยู่ตรงนี้ก็มี บ่ได้ให้อาหารนะครับนี่ เดี๋ยวให้จักหน่อย เดี๋ยวมันจะเครียด แป๊บหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวซูมมาเบิ่งแป๊บหนึ่ง นี่ครับ กอข้าว กบเด้อครับนี่ นี่ อันนี้คือปลาครับ ปลา เลี้ยงกบเลี้ยงปลาในนาข้าว บ่ยากครับ ถือว่าบ่ยาก นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่ง นี่ครับ นี่ครับหม่องหลบซ่อนตัวมันอยู่นี่ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปดูที่หนึ่ง ปิดท้ายรายการ อันนี้คือเลี้ยงไก่ ไก่ไข่ไก่บ้านนี่ครับ อันนี้ครับบ่อหนึ่ง อันนี้บ่อแบบปล่อยครับเลี้ยงกบแบบปล่อย ปกติจะอยู่ตะอุ้ยนี่ครับนี่ครับโอ้โห โอ้ยไปแล้ว ตัวละโลครับตัวละโลนี่ โอ้โห พวกยัง เสียดายครับพี่น้อง ตัวละโลกลัวอยู่นี่มั้งคะนะ มาสานิดนึง อันนี้ก็ปล่อยธรรมชาติด้วยครับนี่กบปล่อยธรรมชาติอยู่นี่เลย นี่ครับ บอกกบแบบปล่อยครับอยู่นี่ โอ้โหเสียดายไหม เดี๋ยวจะตั้งกล้องไว้ด้วยครับนี่ นี่มองนี่ละเดี๋ยวต้องขึ้นมาครับเดี๋ยวจะตั้งกล้องให้เบิ้งครับว่าตัวเงี้ยซ้ำใด บ่ต่ำกว่าตัวโลครับอยู่นี่ เดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวต้องขึ้นมาแน่ๆเดี๋ยวเอาอาหารมารอไป โอเคครับ เดี๋ยวจะตั้งกล้องให้เบิ้งนะครับว่าใหญ่ซ้ำใดนะครับ รบกวนแค่นี้ครับผม ไปแล้วครับสวัสดีครับ ติดตามตอนต่อไปนะครับว่า เลี้ยงกบในนาข้าวมันจะได้ผลซ้ำใดนะครับถ่ายประมาณเดือนหนึ่งครับเดือนหรือ2 เดือน เดี๋ยวจะได้เห็นครับว่ากบเขาง่ายอยู่หม่องนี้ ครับอยู่พุ่น เนี่ยอยู่ป่านี่ครับ อยู่ป่านี่ นี่ร่องน้ำครับ นี่คือร่องน้ำ สำหรับให้กบไปอยู่ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องครับติดตามตอนต่อไปครับว่า สิจับตัวนี้เบิ้งครับว่าเฮียซ้ำใดนะครับอยู่หม่องนี้แหละ โอเคครับสวัสดีครับ